พลทหารท่านแรก รายงานตัว
ผมพลทหารไอซ์สุทัศน์พงษ์เอี่ยมมา พ่อชื่อสุชาติเอี่ยมมาแม่ชื่อสุดาทิพย์ตอนโคกสูง ครับ
ผมพลทหารนิวชื่อจริงชื่อนายกิติศักดิ์อนุไทย พ่อชื่อ นายสำเนียงอนุไทยแม่ชื่อนายสำเนียง <laughs> นางเรนูอนุไทย
มีพี่น้องกี่คน
มีสองคนครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงคือพี่ของเรา
ครับ
และเรา
คนที่สองครับ
เป็น
เป็นผู้ชายครับ
เอาคนต่อไปรายงานตัว
ผมพลทหารชายนายสมถุยลุยสวนครับ
ไว้หนวดเยอะจะได้มาแทนเท่ง เอารายงานตัวให้จบ
ผมชื่อชายมีพี่ชื่อสาวแม่ชื่ออ้อยพ่อชื่อกล้อง บ้านอยู่ข้างยายสมบ้านยายสมมีส้มโอสองต้น ต้นมะม่วงด้วย
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ฮาเลย เอาพลทหารท่านต่อไป
ผมพลทหารปูน
แม่ทำงานอะไร คุณแม่ทำงานอะไร ใช่แม่มึงเปล่าเนี่ย
ค้าขายครับ
ค้าขายอะไรครับ
ยาครับ ยาคูครับ
อ๋อ เฮ้ยตัวนี้หายแล้วอ่ะ เอาคนต่อไปเอา รายงานตัว
ผมพลทหารฟู บ้านอยู่ที่หกเจ็ดทับสามหมู่สามตำบลช่องด่านอำเภอจังหวัดกาญจนบุรี เลี้ยงหมาสองตัวเลี้ยงแมวหนึ่งตัวหลังบ้านมีจอมปลวกที่จอมปลวกมีเห็ดเผาะขึ้นสามเม็ดนะ ในห้องน้ำมีงูเหลือมครับ
เฮ้ย ได้ไม่ได้งูเหลือมแย่เลยเนี่ย